โอ้เตะดีนะครับเจ้าบอย ไปเข้าห้องน้ำมานะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ไม่ข้ามนะครับ สี่แปด เปิด เตะดี โอ้โห ปาดดีนะครับเจ้าอาร์ตนะครับลูกนี้ โอ้โหเตะดี ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งค่ายเคหะนะครับมาเยือนสนามคอกงัวนะครับ เตะกันที่สองแผลนะครับแผลแรกฝั่งนี้แพ้ไปนะครับข้ามหัว ฝั่งหน้าคู่นะครับ <coughs> เอ่อเลยมาแก้แผลนี้ข้ามฟรี <coughs> หน้าคู่เช่นกันนะครับ แผลล่างข้ามฟรีนะครับ แผลที่แล้วออก ออกฝั่งคอกงัวชนะไปนะครับ เจ้าแม็กเสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟไปกลางนะครับตรงนี้ แบ็คโอ้โห
พี่นุ่ม พี่นุ่ม ลาบเป็ดช้าหน่อยนะพี่เสียเงิน
<laughs> โอ้โหดีมงเสยมงเสยเขาว่ามงเสย ปาดดี โอ้โห
ไปแล้ว แล้วไปไปกันมันเตะหน่อย แกแล้วแกแล้ว
ไม่ข้ามนะครับ ฝั่งนู้นหนีไปหนึ่งแต้มนะครับ ห้าศูนย์
เปิดแล้ว เตะนี่นะ
โอ้โห สแบ็กดีนะครับของพี่นันนะครับ
หกศูนย์นะ เอาเตะหน่อย
โอ้โห
จะหาลูก
<laughs>
สวยขนาดนี้
โอ้โหไม่ข้ามนะครับ เสือไป เจ้าอาร์ตส่งมาพี่นันเตะยอดไม่ข้ามอีกนะครับโอ้โห สามลูกรวดเลย <laughs> โอ้โห แต้มแต้ม อืม เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับหกสิบสองนะครับ เรา ไลฟ์สดต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่แปรข้ามหัวข้ามแปรนะครับคู่นี้นะครับ พอดี จีบกันไว้ที่สองแผลนะครับว่า แผลที่สองข้ามฟรีนะครับ ฝั่งนี้ขอแก้มือนะครับแพ้ไป
เคยได้จะไปยืนละแยก
โอ้โห เหยียบดี โอ้โหเกี่ยวได้นะครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหมันแล้วครับมันแล้วครับ ว่าปาดดีแล้วนะครับเจ้าเจ้าแม็กเกี่ยวเกี่ยวหลังเท้าเฉยเลยนะครับตรงนี้ โอ้โห ว่าเจ้าอาร์ต ปาด อืม มาชมกันต่อนะครับ เกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ หก ระวังโอ้โห โอ้โหพี่นันเสียดายนะครับลั่นโอ้โห เกมไม่เกมครับโอ้โหเกี่ยวได้ไม่ทันโอ้โห โอ้โหฝั่งนี้ขอแต้มเดียวนะครับจะเกมนะครับ โอ้โห พี่น้องเสิร์ฟ เปิดเสิร์ฟไปไหนครับพี่น้องเสิร์ฟมาโอ้โหตัวเล็กนะครับตัวเล็ก เปิดมา โอ้โห เตะหายเลยนะครับพวกนี้ <laughs> เกมไม่เกมครับ เกมไม่เกม โอ้โหล้นอีกแล้วครับเกมไม่เกมเกมไม่เกมเกมฟาวล์โอ้โห เอาละครับคันนี้ โอ้โห หกสิบสอง เจ้าแม็กยกไป หลังออกเยอะนะครับ ฝั่งนี้รอแก้มเดียวนะครับเกมไม่เกมนะครับเจ็ดสิบสอง โอ้โหเตะดีนะครับตรงนี้ เกมในเกมครั้งที่สองนะครับ โอ้โห ฟาวอีกแล้วครับสองครั้งสองคานะครับจะเกมไม่เกม โอ้โหเจ้าบอยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟพี่เปลี่ยนเสิร์ฟ <laughs> ลูกเกมไม่ฟาวทั้งสองสองครั้งเลยครับ โอ้โหไม่หนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหแปดต่อสิบสอง แปดต่อสิบสอง อืมออก เปิดมา โอ้โหปาดลูกนี้
ไม่รอดนะเชษเชษไม่รอดนะเชษ
เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนแปดต่อสิบสองนะครับ
ไปไปไป
เตะดี เกมไม่เกมครับครั้งที่สามนะครับ โอ้โหเกม โอ้โห ปรากฏว่าฝั่งค่ายเคหะนะครับชนะไปนะครับ สิบ สามต่อแปดนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม ไลฟ์สดนะครับครั้งนี้นะครับผมขอจบ ไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ